เอา โลดเดินลา เอาที่ สบายใจ เมื่อ โอ้ยน้อ เสียงอยู่ใสเสียง เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง
ตัดสายสะดือมา หลังจากนั้นเราจะได้ตัดอะไรเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณน้องลีโอนะคะ
กองเชียร์ดีมากฮะ ให้แม่ช่วยถือไหมยังไหวอยู่ไหม ใช่อยากจะที่ท้ายนอนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอหรือพี่เบิดรักก็บอกกันเบิ่งบาไร
ขอเสียงคนอิ่มบุญหน่อยได้ไหมครับ ตอนที่ทำให้ได้พบใคร อยากจะฝันก็ขอมาเจอหน้าเธอ โชคชะตาทำให้เราได้พบเจอ แฟนคลับน้องลีโออยู่ไหนจ๊ะ เรอันอยู่ไหนจ๊ะ พี่แมนอยู่ไหนจ๊ะ ของซันกลับหรือยังจ๊ะ อิ่มบุญอิ่มความสุขไปกับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแฟนคลับที่ไม่ได้มานะครับทางออนไลน์หลายบ้านก็ร่วมทำบุญกับแม่สุมาพี่น้องชาวโคราชอยู่ไหนยกมือหน่อยเร็ว เขาเนี่ย อ่ะช่วยกันร้องมา อ่ะชอบมาทุกคืนเลยเป็นรักคนอื่น สุดยอดเสียงดีมาก สุดยอดสวยด้วยเสียงดีด้วยคุณครับ มามา มา
แต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเป็นแค่ฉันแต่ได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันทำและตรีไปด้วยกันแต่ได้ปฏิสัมพันธ์ นะคนดี เธอรับไหวหรือเปล่าที่ประโยชน์ประโยชน์ เอาคนของใจศิลปินทุกท่านเลยครับ เจ้าของเพลงไม่ร้องด้วย เราไม่คิดดีแล้ว คิดไม่ไหวคิดไม่ได้ แล้วเราว่าไงครับ ในมอเตอร์ไซค์ เรื่องของเธอมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคำปากกับใจ จะมาเรื่องไรคนนี้ทะเล มองมองชาวบ้าน ทางที่จริงที่ลา ยุ่งยุ่งขอให้ยุ่งจริง ระวังให้ดี
ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านเองทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆต้องเดินทางกลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพเขามาด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณไลอันนะลูกนะ ขอบคุณครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไลอันด้วย แล้วก็ลีโอกับคุณแม่ด้วยนะคะ น้องซันกับครอบครัวด้วย แล้วก็น้องแมนกับครอบครัวด้วยนะคะ